สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นี่นะคะ เฮ็ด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 กระดักกระดอ
เฮาต้องไปทางเทิงคุณแม่ทินเฮาต้องไปทางบนทางเทิง
ไปบ่ไปบ่เฮาก็ไปอีกบ่
เฮาขี่รถตามไปบ่ขี่รถไปตามห้างบ่
ป้าเฮ็ดเขาคืองามแท้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเอาโงกก็ยังมีเนาะ
อุ้ยมีได้เฮ็ดละโงกก็กำลังออกเด้อ
ถามเปลี่ยนกับตากับบ่เปลี่ยน ว่ามีหกเป็นไข่กัน
เนาะ
ได้อย่างนี้
เฮ็ดละโงกเฮ็ดแดงก็เฮ็ดนาแลเฮ็ดขาว
ป้าว่ามา
ป้าต่อแม่ดาสะออนเฮ็ดบาดเนี่ย
นี่มันแม่มีแต่ดอกงาม คอยสะอ้อนนั่นแหล้วเมื่อวานนี่คอยก็สะอ้อนจนคอยนอนบ่หลับ
ป้าดเนาะ
คอยสะอ้อนจนคอยนอนบ่หลับจนคอยชวนเจ้ามาพุ่นละแม่ทิน
มันเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
มาก็ยังบ่ฮู้จักพาข่อยไปเนาะ
แต่ออกในฝุ่นมันเป็นหมู่
เออเฮาบ่จักปลามันเนาะ
เทิงฝุ่น บ้านเพิ่นมารุ่นมันหันบอกแล้วบอกเพิ่นไปเทิงเจ้าไปในเลยถึงบอกเฮ็ด
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงเลย
แม่น
ไปเทิงฝุ่น
อุ้ยเฮาก็บ่ได้ไป
มึงเจ้าอย่ามาเล็บอยู่ดอนนี่มันบ่มี
ข่อย
ย่างขึ้นเทิงเลยเห็ดน่ะ
ว่าอยู่
ฝุ่นไกลๆฝุ่น
ข่อยก็ว่าอยู่พูนไปพุ่นไปพุ่นเขาขี่รถไปอยู่
เฮ็ดแหล่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
ไปพุ่นแล้วข่อยบ่จักเนาะ
อันนี้เฮ็ดทานนะคะ
นี่นะคะ
ใส่ตะกร้านะคะเนาะ
เฮ็ดแดงเฮ็ดกอ
มันเต็มตาไหมมันเต็มตาก็เลย
เฮ็ดกอเฮ็ดกอเฮ็ด
แต่นี่ก็หนักแม่เอ้ย
โอ้ยแมนแมนแมน
กอ
แบกมาสิได้มี
หาซากัน
เนาะ
ได้ฮอด
มันไกลแท้บ่
ฟัดหน้าฟัดหลัง
ไก่ โอ้ย
สูตรผู้เดียว
มุน
สูตรผู้หน่วยคนเดียว
ไปไกลเท่าไหร่เพียงหลายเฮ็ดมันไปพูดมันนี่เป็นน้ำทางขนาดไหนไปยาวๆเก็บไปน้ำทางข้างทางเลย
จุดผู้ เฮา ขี่รถ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไปฮอดบ่
มอไซค์นี่ฮอดพูด
แต่ว่ารถใหญ่
ฮอด
ยาว
บ่ฮอดบ่
วันนี้ฮอดอีกไร
รถใหญ่มันฮอดหมองกวมห้องจอดเงื่อนกันอยู่รถใหญ่
อ๋อ แม่ไปบ่แม่ทิน
รถใหญ่สองคันฟังตาพูดกวมไปยาว
เฮา มึง เอามื้อเจ้าไปสุดผู้อยู่บ่
มันจะเป็นเด
แยกกันิไปว่ายามแน่
มๆไป
มื้อ
นั่น
เดี๋ยวจะมายามเนี่ย
เจ้าไปสุดผู้อยู่บ่บ่
บ่สุด
บ่สุดเนาะ
บ่สุดบ่ไปสุด
อืม
มันเต็มตาแล้วเนาะ
มันหนักตาแล้วบอก
เฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ด
มันหนัก
เอาเลยดิ
เฮ็ด
คอนกัน
เอาเอ้ยมาลงในลูกไฟเอ้ยได้เฮ็ดนี่
กันเสียวหลายก็สิหักบ่ฮอด
มันบ่มีแนวใส่ใส่
นี่เอาไปฝากพี่น้อง
แม่น
มึงไงเห็นข่าวฟัดหน้าฟัดหลัง
เออ
อุ้ยแม่น
นี่บ่
ทั้งใส่ถุง
ทั้งไฟกับตาเห็นทั้งหาฟัดหน้าฟัดหลัง
ทั้งหามหนึ่งมืออยู่ใกล้
ทั้งถงทั้งกระตามันก็เจ้าหิวมาหลดฝุ่น
เบิ่งแน่กะตาเขาบักไงพี่น้องของเขาของเฮาล่ะกะตาหน่อยน้อยนึงก็ว่าเต็มมึงแน่พี่
แม่น กระตาเขาบักใหญ่เนาะ
ไปเอาในไหนผุนมันจังเต็มเดียเลยตารุ่นนั่นเดียมาเลย
น้อง แม่ ไปเททีมซ่านั่นน่ะไปเอาไหม
มันยังมองใจ
กันยางฮอดยังฮอด
อืม ปาดปาดเนาะ
ขี่มอไซค์ไปโหลดเฮาก็ได้
เออแม่ไปพี่ไปแม่
มอไซค์หอดไก่ต่อ
ฮอดเลย
ขี่มอไซค์ไปแล้ว
มอไซค์ไปเลยจอดผุนในไหนผุนหาไปแล้วจัง
จอดในหุ่นหาหุ่น
โค้งลงมาจังไปหา
เอา
อยู่ให้จอดอยู่
ไก่
อันนี้อัน
ไหนอยู่สองสามคันอยู่
อันนี้จอดรถใหญ่มันไปหายากเนาะ
ทีมซ่านี่มันขี้ไล่
อืมมันก็ถิ่มแล
หาไป้เรื่อยๆ
วหายากกะดอก
บ่เข้าไปในนั้นไปหาเติมกันก็จะได้เต็มกระตาหอดบ่มีสิใส่กระตาน้อยๆพวกเดินไปพ่อเฮ็ดนั่น
เนาะ
เอาถงไปใส่พร้อม
อืม
แม่นมันเป็นหมู่อีหลีเด้เนาะแม่น
เฮ็ดคาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เฮ็ดคาน่ะ
แม่น เอาเฮ็ดคักอ่ะ
เฮ็ดคาข่อยบ่
เอา
เอา
อยากได้
มาแล้วจะหนึ่งซุป
แม่ซุป ซุปแซ่บแท้
อ๋อแม่นบอกฮะ
แนน
น้อยหลายเห็นคา
กี้ซุปแซ่บ
ข้าวหนึ่งละซุป
เกี้ยวก็ได้หอม
มันบ่ขมบ่
บ่
บ่เห็ดตะไคร้
ไม่เห็นใครนี่
เอาแม่นบ่บ่ค่อยแล้วเครียดทิมเครียดทิม
แม่น มันเป็นหึงหน่อย
เออ
เอาเจ้าค่าเหตุค่าเส้นไง
เอา
นี่
ค่าเส้นหน่อยยังบ่เงิน
อ๋อถ้าอันเส้นใหญ่ๆมันหึ่นบ่อ๋อแม่นแม่นบ่ค่อยบ่
อย่าเอาเส้นใหญ่มันเงินเส้นน้อย
เออ
หมู่ข่อยว่ามันขมก็เลยบ่กินนะ
เส้นใหญ่มันหึน
ค่ะ
โอ้ไปได้หรอ
นะคะโอ้ยมวนหลายมวนหลาย
เห็ดกอก็มีเนาะ
เห็ดข้ากับเขาอ้ากลากอยู่
เห็ดกอ เห็ดกอเห็ด
แม่น
มันสิเต็มตาก่อนได้บ่เอาแต่เห็ดแหล่เห็ดซุ้มนี่
ขาวดิน เห็ดนาแลนามอง
เห็ดข้าบ่เอา
มื้อนี้ล่ะมันออกหลายน่ะ
เก็บได้ซ้ำถงนี่ล่ะเอาแต่มีถงใส่แหม
มื้ออื่นก็สิน้อยลงเนาะเพราะว่า
อืม
มื้ออื่นก็บ่หน่อยมื้ออื่นก็ได้คือเก่าเห็ด
เหมือน แม่นบ่
มันจะมาหลาย
แม่นหลอกจุ่มกี่มันก็มีอยู่
โอ้ยหลายหลายหลายพี่น้องมื้ออื่น
อืม
เห็ดแต่น่ะ
เห็นจังไดแม่ทินเฮาตัดสิน
มื้ออื่นจังมา
หลอก
ใจบ่
ใหม่
แค้นเขียน
มึงไม่อยาก
มื้อนี้
สะอ่อน
มือกำงำ
เฮาตัดสินใจบ่
รับตามันก็ยังขึ้นภาพ
ไม่อยากมือกำงำ
มื้อนี้มันเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
อืม
อ่ะ
คือบ่ขี่มอไซค์นำทางไป
มื้อนี้เมื่อยแล้วพี่ ขี่มอไซค์ไป
ข้อย บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมากับยายป่าทางเก็บล้อข้างทางไหม
เพราะว่าพระนึกว่าไปขายอยู่ทางวัดนี้เปีย
เออเฮาเก็บรอข้างทางคือจังเฮาไปอันนั้นไหม
จอดไว้เฮาก็แหนมมอไซค์เฮาก็จอดกันมาวนไปรอข้างทาง
เออแม่นเนาะ มันก็บ่เป็นตาหลงอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
คนอยู่ไหนเพิ่นก็มีนี่ล่ะมอไซค์เพิ่นก็ไป
บอกคนหลายไป
ตอนเช้าจังมามื้อนี้มันเมื่อยแล้ว
เอ้ามื้ออื่นมันสิบ่เบิดบ่
บอก
มันบ่เบิดดอก
ไปเอาหมู่มันยังไหลแม่อยู่ในพุ่นแม่
นี่เห็ดละโงกนี่ตะปุตะปิก็ยังมีอยู่นี่ อืม เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยสีเหลืองๆนี่ ปาดมื้อนี้ข่อยได้เต็มตาแล้วมื้อนี้
บ่
ข่อยเอาอันพระเจ้าอยู่หัวเอา จ่ายเอา
บ่โอ้
ว้ายข่อยบ่ไปเก็บแล้ว
โอ้ยแม่นเจ้านั่นใจเอาติ
เจ้าว่าเจ้าอยู่หัวอันทายเอาบ่
อืม จ่ายเอาแล้วข่อย
เอาย้ายนั่นเราขาย
ขออนุญาตทายกันได้ไหมเด้อ
200 ตาละ 200ย้ายนั่นขาย
มันเมื่อย
อ๋อเบิ่ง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 
แล้วตาละ 200 ย้าย
อืม
จักบาทอะตานึงอะ
กระสอบย้ายกระสอบที่เรามาขอ
พี่น้องเด้อ
ไปแล้วไปเปียกน้ำเรา
เอออัน
อ่านเอาน้ำเพิ่นจักบาทอะ
ผมไปแล้วไปเขียนกันเปียกเอา
เพิ่นอยากให้เอาซื้ออีก 20 บาทก็ซื้อให้
โอ้
บ่
อืม ตาให้
เฮ็ดหลายก็ยังมาซื้ออยู่เนาะแม่เอ้ย
ตาหั่นน่ะ 200 300
เฮ็ดก็ได้
ตานั่นน่ะบ่
อืม
เพิ่นก็ขายน่ะเนาะ
เจ้าซื้อเอาหมดตาเลยบ่
ข่อยซื้อเอาเบิดแล้วข่อยเมื่อย
ตาเลยติ
ข่อยคันว่าเจ้าสิพาไปน่ะข่อยก็บ่ซื้อแล้วอันนี้ข่อย เมื่อยแล้วเนาะข่อยก็ซื้อแล้ว นี่นะคะ มาข่อยสะออนอันนี้แล้วข่อย
ว่า
สะออนอันนี้ มันพอดีกินเนาะอันเป็นดอกเป็นดอกเลยบ่ต้องไปผ่ามันเด้อนี่ มันน้อยแล้ว
ไว้
อืมกับเฮ็ดอันนี้ข่อยจะอ่อนน่ะ
เฮ็ดกอแดงไง
อืม
ก็แดงไง
อืม
ก็ใหญ่
กอใหญ่
นี่เนาะ
นั่นละหวานเนี่ยน่ะ
อืม อืมอันนี้ก็แซ่บเฮ็ดอันนี้นี่แต่ว่าข่อยหาบ่พ้อจักเทื่อเฮ็ดดำๆนี่
ทางโดนเป็นหมู่นั่นน่ะ
หลายดิทั้งเทิงไหม
ปลาเป็น
นั่นน่ะอยู่เทิงคุณเป็นหมู่
หลายอยู่ทั้งเทิงเป็นหมู่ใหญ่อยู่
แม่นเฮ็ดอันนั้น
ปาดอันนี้นะมันนึ่ง
เป็นหมู่เป็นหมู่
เป็นหมูเลยเห็ด
แซ่บ
เขาเจ้ามันจังมาหลอกบ้านเขาเจ้าเคลียร์ถิ่มเอาเตะถิ่มเขาเจ้าบอก
ดำๆนั่นน่ะ เออเขาเอาแต่
อืม
ดอกใหญ่ๆ
ดอกหน่อยมันบ่
มื้ออื่นจังมาเนาะแม่ดาเนาะ
เพิ่นเอาแต่ดอกน้อย
แต่ดอก
มื้อนี้ไปบ่ได้แล้วมันเมื่อยน่ะ
เขาบ่ไปบ่มื้อนี้
มันเจอวันไหน
โอ้ยบอกไปมื้อนี้ซะก่อนมาซ่านไปเอา
กกตูม
ตุ่ม
อืม
ก็ตุ้มก็กอก
300
มัน
นี่ดิ
กกลุ่มกกกอกหรือว่าไก่ล่ะ
ก็กงกรอบดิยังไม่
กก
นี่
พ้นนี่
ต่อกกลุงพลนั่นแหล้ว
เอาอันบอกบ่พวกกันไหม
บ่ข่อยก็บ่ได้มาดอก
พวกมันบอกบ่
ต้องง้อยบอกว่ะ
บ่ยังบ่ออก
พวกพี่ซี
แต่เก่ามันออกหลายพวกมันออกหลายดิ
กกอกแล้วจังกกตุ่มจังก้นมะนาว มัน
อืมมะนาวมันก็เลยไปอีกจักหน่อย
นั่นน่ะกก
เพิ่นไปอยู่อันหยังก็
ไปอยู่จำปาดงแล้วลุงพลน่ะ
ไม่พ้นบ่
บ้านเนี้ยเพิ่น
อืม
บ้านเมียเราแล้ว
เขาคือข่าวว่าประหารประหารอีว่ะ
ป๊าดไผสิมาประหารลุงพลได้
แต่ว่าตุข่อยเว้ากันอยู่
หังรวย
ข่าวตัวดีเนาะ
แต่นี้แต่เขาว่าดิ
หังรวยอยู่นี่
ข่อยว่าอยู่
ข่าวน่ะมันบ่ได้เป็นตาเชื่อดอก
ตัวได้อีหลีเด้
ว่าบ่แน่นอน
ตัวข่อยอยู่ติดตามอยู่ตลอดนี่
อืม อืม
บ่
ซั้นๆข่อยสิมาเฮ็ดกล้องอันนี้บ่คันบ่ไปติดตามลุงพลน่ะ
<laughs> บ่ได้จักติ
อันนี้ข้อยก็มาเฮ็ดคลิปอันนั้นซื่อๆดอกอันหาเห็ดนี่น่ะ
คลิปเห็ด เฮ็ดคลิปเห็ดบ่
เพราะว่าไปแต่อยู่แต่บ้านลุงก็เลยเอ้าไปหาเห็ด
อันมุเจ้าเฮ็ดคลิปเห็ดก็สายยามุเจ้าว่าอีหยังคุณแม่
แม่บุญถินกกอก
แม่คุณทิ้งกกกอก
อืม
เข้าไปเบิ่งโลดแม่ดากกอกนั่นก็แม่ดาแฟมิลี่ให้เปลี่ยนใหม่แล้วเพิ่น
อืม อืม
แม่ดาแฟมิลี่
อืม
ข้อยน่ะแม่บุญถินกกอกคือเก่าอยู่
อืม
ไปเบิ่งไปติดตามโลด
ไป
ข้อยเลย
แม่ผาหนองสอ
ติดตาม แม่ผาหนองสอแม่มีเฮ็ดบ่เป็น
แม่ผาแม่ไม่เป็นค่ะ
ถ้าเอ้ามันบ่ยากเลยล่ะ เขาก็บอกให้ว่าอันนี้ถ่ายคลิป
ได้เงินบ่ฮึ
หึ
เฮ็ดแล้วได้เงินบ่
ได้แม่หลาย
ได้แหล้วแต่ว่ามันบ่ได้หลายช่องมันน้อย
ได้ยอดวิวหลายก็ได้
ของเจ้าได้เท่าไหร่ของเจ้า
ข้อยหาก็ได้คนติดตามหมื่น 14,000
หมื่นสี่ได้เงินเท่าไหร่บัด เมื่อได้
ป๊าดเขาบ่เบิ่งให้ก็บ่ได้เดะ
มัน อ๋อทำมาไปโคกไหนวันเขาออกมาที่โทรศัพท์เขาบอกถามแน่
กดไลค์ให้เราก็กดไลค์กด
อืม
โอ
หยังให้เรา
กด ใจกดไลค์
้
อืมกดไลค์คันกดนิ้วโป้ลงก็บ่ได้คันต้องตั้งขึ้น
บ่ นี่สิบ่
เออ
อืมบ่จักได้เขาบอกให้เขาจักเขาบ่เคยมีโทรศัพท์
ตั้งสิแม่
เออคันกดลงก็บ่ได้แล้ว
กดลงก็ได้
ช่องข้อยก็
กดลงมาได้แล้วกดขึ้นเด้อ
ก็
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาวแฟมิลี่นะคะมา
ติดตามให้แหน่แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิมาหาเห็ดพ้อกันอีก
ค่ะ FC มาเบิงเห็ดค่ะเห็ดมันมันนี่เห็ดได้หลายเด้
แดงสิกด
ได้หลาย
อ
ให้เด้อมื้อแดง
ได้หลายอีหลีเห็ด
มื้อแดงสิกดให้ดอก
เดี๋ยวเบิ่ง
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เอานี่ ไป
เขารู้
มันก็
เก็บเห็ด
เราบอกไปทำ
บ่ค่อยได้หลายดอกช่องใหญ่เขาพู้นแหล้ว
มาแล้วนะคะได้เห็ดเต็มตานะคะ FC
มันก็พออยู่
ได้เห็ดเต็มตะกร้า แล้วก็ตอนนี้กำลังตำส้มตำกินอยู่เด้อพี่น้องเขามาหอดเที่ยงแล้ว
<laughs> โอ๊ยมากินข้าวป่า
มาแต่เช้ามากินข้าวเที่ยงโอ้มวนหลาย
กินข้าวป่าโอ๊ยเป็นตาแซ่บเนาะ
ไม่เปลี่ยนหัวป่ะ
เป็นแต่แซ่บมากินน้ำกันใส่มีด
มวนหลายมากินตำหุ่งน้ำกัน
ป๊าด
มีดใส่มาไว้ใส่
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
มีดอยู่ใส่ละบัด
มีดก็เหี่ยแล้วบาดนี้
เอาพี่เจอค่ะ
<laughs>
เป็นอาสะออนนี่โอ้ยเนาะหมองนี้มันบ่มี
เนี่ยมาหันน่ะ
ป๊า
คลื่นเนาะเอาไปทางในมันมีคลื่นอยู่แล้วล่ะ
ดเนาะ เขาน่ะเอาทั้งน้ำทั้งในมาของข้อยกินเบิดแล้วข้อยมาลักกิน
เอาเตรียมพร้อมเบิดแล้วเนาะมันก็เตรียมพร้อมแล้วมากินข้าวปลาเนาะ
<laughs> ข้อยก็มาขอบ่ได้ข้อยก็ลักกินโลดแหล้วข้อยก็เห็นอยู่บ่าวอั่นนั่งเฝ้าอยู่ตอนหนึ่งนั่นจักไปไส
คุณมันถือตาคุณน่ะ
เนาะ โอ้ยสะออนเฮ็ดพี่น้อง
เขาไปหาคน
ไปหาแม่ทินเฮากลับเข้าไปใหม่อีก
ว่าไอ้กูบ่ได้เห็ดละโงกออกไงแต่เฒ่าเจ้าได้อยู่ใส่
เนาะ
กลับเข้าไปหาเขามาทีหลังเขาไปแล้วเขาไปแล้วพุ่นทางในพุ่น
สิออกมา
โอ๊ยข้อยได้เฮ็ดหลายแล้วมื้อนี้ข้อยสิเมือล้างก่อน
อ๋อจะได้เฮ็ดหลายแล้วเตรียมตาแล้วเนาะ
มื้ออื่นพู้นข้อยสิมาใหม่
นั่นนั่นนั่นนี่มัน
เงินสิมาใหม่
มื้ออื่นข้อยสิมาใหม่
นี่เฮ็ดโอ้ยมันเบิ่งบ่ได้พี่น้องมันอันนั้น
มัวว่ะ
มาบ่แม่นเน็ตบ่มี
นี่ไม่นิด
บ่มีคลื่น
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญ
บ่มีคลื่นบ่มีเน็ต
นี่ดิ
ถินกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ฟัดอยู่ตัวหน้ายุงสิยุง หอดยันกูเลยสูบพอดี